พระพุทธชินราช พระองค์ดำ พระอินทร์ ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดใหญ่ พระพุทธชินราชมีประวัติศาสตร์บันทึกไว้เป็นตำนานการก่อนว่า ทางวัดได้ทำพิธีหล่อพระพุทธชินราช แต่หล่อไม่ติด ทำอย่างไรก็หล่อไม่ติด พระอินทร์จึงได้แปลงกายลงมาเป็นตาชีปะขาว ร่วมทำพิธีให้จึงหล่อติด ค่ะท่านผู้ชม ดิฉันขออนุญาตเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจากประสบการณ์จริงของดิฉันพอเป็นสังเขปนะคะ มีอยู่วันหนึ่ง ดิฉันได้เดินทางไปที่วัดใหญ่ แล้วได้จุดธูปจุดเทียนพร้อมถวายดอกบัว เสร็จเรียบร้อยอยู่ทางด้านหน้าของพระวิหาร ซึ่งอยู่ด้านนอก ต่อจากนั้นดิฉันกับเพื่อนทั้งสามคน ก็เดินไปทางประตูเข้าพระวิหาร เมื่อถึงประตูเข้า เท้าข้างขวาของดิฉัน ซึ่งเป็นก้าวแรกที่กำลังย่าง ก่อนที่เท้าจะแตะลงถึงพื้นพระวิหาร ได้เกิดสิ่งที่เหนือความคาดหมาย มีไม้เซียมซี ไม่ทราบว่ามาจากทางไหน เสียบเข้าที่ง่ามเท้าข้างขวาของดิฉันทันที พร้อมกับเท้าที่ลงแตะพื้นพอดี อยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ไม้เซียมซีเสียบตรงดิ่งแน่นหนึบในง่ามเท้าของดิฉัน เพื่อนที่ไปด้วยกันได้ก้มลงดึงไม้เซียมซี ออกจากง่ามเท้าของดิฉันแล้วนำไม้เซียมซีมาดู ปรากฏว่าเป็นไม้เซียมซีหมายเลขหนึ่ง พร้อมกับร้องออกมาว่า โอ้โห มันช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน ผู้คนที่อยู่ในพระวิหารที่เห็นเหตุการณ์ ก็พากันอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เช่นกัน ต่อมาดิฉันก็ได้กำหนดจิตถ่ายรูป จึงได้ภาพนี้ที่ท่านผู้ชมเห็น สามารถนำไปพิสูจน์ตรวจสอบและศึกษาค้นหาความจริงดูได้นะคะ เป็นภาพของพระองค์ดำ หมายถึงพระ พระที่มีรูปตัวดำ ผิวดำ หน้าตาดำนะคะ มีดวงตากลม ดวงตาโต หน้าตา ดำ ผิวดำ ตัวดำ สบงดำ จีวรดำ ดำสนิทนะคะ ดู ดูที่รูปภาพนะคะ ท่านผู้ชม แล้วตรงหน้าอกของพระองค์องค์ดำ มีรูปคล้ายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสีเขียวนะคะ อุ้มบาตรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะคะ พระพุทธชินราชมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่งประจำอยู่ถึงเจ็ดพระองค์ และมีองค์ประธานใหญ่ ที่ขึ้นขึ้นลงลงไปไปมามาบนพื้นแผ่นดินสยามนะคะ คนไทยที่มีจิตใจรักเคารพเชิดชูในชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ หมายถึงเป็นผู้ที่มาทำหน้าที่ของตนเอง เป็นหน้าที่ที่มีความประเสริฐสูงส่งเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าต่อไปท่านเหล่านั้นทั้งหลายที่ได้กล่าวมา ท่านจะได้เข้าสู่ยุคของพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในอนาคตกาล